ปลดหนี้หลักล้านด้วยบารมีหลวงปู่ชอบ ท่านว่าทำตามนี้สมหวังดั่งปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา จะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นปลดหนี้หลักล้านด้วยบารมีของหลวงปู่ชอบค่ะ ท่านว่าทำตามนี้สมหวังดังปรารถนาทุกราย ลองมาติดตามรับชมรับฟังกันดูนะคะ และหากว่าคลิปนี้เห็นเป็นประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ วันนี้ขอหยิบยกเรื่องราวของหลวงปู่ชอบ ว่าด้วยเรื่องของการปลดหนี้ด้วยอานุภาพของนิโรธสมาบัติ เมื่อหลวงปู่ชอบท่านดำรงธาตุขันธ์อยู่ มีครูสตรีท่านหนึ่งที่คอยอุปถากดูแลหลวงปู่และพระเณรในวัด เช้าก็มาใส่บาตร เที่ยงก็มาถวายน้ำปานะไม่เคยขาด เมื่อถวายอาหารเสร็จ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ ให้ไปหาท่านก่อนเมื่อครูทำภารกิจเสร็จแล้ว ครูท่านจึงได้เดินเข้าไปกราบหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ท่านก็พูดเป็นภาษาอีสานขึ้นมาว่า อยากได้อีหยังอธิษฐานเอา เฮาสิให้ ครูท่านนั้นก็นึกอยู่ครู่หนึ่งค่ะ ได้บอกกับหลวงปู่ไปว่า ติดหนี้อยู่หลายล้านบาท อยากจะปลดหนี้ หลวงปู่ท่านก็พิจารณาอยู่สักครู่หนึ่ง ท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า ได้ปรากฏว่าในเดือนนั้น ครูสามารถปลดหนี้ได้หมดเลยค่ะ เมื่อได้ไปสอบถามแก ก็บอกว่าถูกหวย หลวงปู่ท่านให้นำเรื่องนี้นำไปกราบเรียนกับหลวงปู่จันทร์เรียนฟัง ท่านบ่นเสียดายแทนครู แสดงว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นสิโปรด เพิ่นเข้านิโรธสมาบัติหายาก ที่เพิ่นเว้าจังสั้น ผู้ใดปรารถนาอีหยังก็ขอให้ได้ ในสวงนั้น สิปรารถนาพ้นทุกข์ ปรารถนาเป็นอรหันต์ก็ได้ สิปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ ไปปรารถนาอีหยังของจังสั้น ขออธิบายเพิ่มเติมว่านิโรธสมาบัตินั้นเป็นสมาธิขั้นสูงค่ะ ในพระพุทธศาสนา เป็นการเข้าสมาธิที่ดับสัญญา ความจำได้มารู้ และเวทนาความรู้สึกทั้งปวง มีสภาวะละเอียดกว่าอรูปญาณ เพราะผู้ที่เข้าญาณขั้นนี้จะต้องสามารถละขันธ์ห้า เข้าสู่ความไม่มีตัวตนสิ้นไปจากรูปและนาม อยู่ในสุยตวิหารธรรม การเข้านิโรธสมาบัตินั้นจึงทำได้เฉพาะพระอนาคามี และพระอรหันต์เท่านั้น การเข้าแต่ละครั้งจะกินเวลายาวนานสูงสุด 7 วัน โดยตั้ง 7 วันนั้น จิตจะดับ ความรู้สึกความสืบต่อทั้งหมด ภาวะนั้น ร่างกายดับลมหายใจ ไม่กินไม่ถ่ายไม่นอน ทรงสภาวะธรรมนั้นโดยตลอดทั้ง 7 วัน เมื่อถอดสมาธิออกมาเข้าสู่นิโรธ มักออกมาโปรดคนที่ยากจนมีศรัทธา หากใครที่ได้ถวายทานเป็นมื้อแรก หลังจากการออกนิโรธนั้น จะได้บุญมหาศาล จากคนจนจะเปลี่ยนฐานะเป็นคนรวย ภายในวันนั้นทันที ในสมัยพระพุทธกาลพระสารีบุตรเคยเข้านิโรธสมาบัติ ขณะนั้นมียักษ์นิสัยไม่ดี นิสัยพาล เอากระบองมาทุบตีศีรษะของพระสารีบุตรมิได้ ไม่เป็นอันตรายอะไรแม้แต่น้อย เพราะพลังแห่งนิโรธสมาบัตินั้นคุ้มครอง นอกจากนี้ในสมัยพระพุทธกาลนั้น พระมหากัสสปะเป็นมหาเถระอีกท่านหนึ่ง ที่นิยมเข้านิโรธสมาบัติเป็นเวลา 7 วัน ครั้นแล้วจึงออกบิณฑบาตโปรดคนยากไร้ แม้กระทั่งพระอินทร์ยังต้องแปลงตัวเป็นคนแก่ยากจน มาขอใส่บาตรด้วย หลวงปู่ชอบท่านมักจะสอนว่าอย่าคิดว่าตัวเองบุญน้อย วาสนาน้อย แล้วพาพูดให้ตนเองท้อแท้ คิดแบบนั้นมันไม่ถูกนะ ถ้าคิดว่าตัวเองบุญน้อยวาสนาน้อย ก็ให้รีบสร้างบารมี ให้กับตัวเองให้มากๆยิ่งขึ้นไป ทำให้มันเต็มที่ตัวเองทำได้ คนที่เขามีปัญญา เขาจะมุ่งหน้าทำเอา คนไม่มีปัญญาก็รอเอาแต่ลมแต่แล้ง สูญเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ให้มันพิจารณามรณานุสติ หรือที่เรียกว่าความตายนั่นเอง นั่งก็ตายนอนก็ตาย ยืนก็ตายเดินก็ตาย ทุกคนมีความตายเป็นที่สุด ตายทุกเพศทุกวัย ตายได้ทุกกาลเวลา เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต ให้เว้นจากความชั่วสร้างสมคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นที่พึ่งของตน เมื่อล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว อวิชชามันพาให้เกิด เมื่อถึงจะต้องตายก็ขอปลดอวิชชาไว้บ้าง ให้เข้าป่าเข้าดงไป เราไม่ต้องการอีกต่อไป ขอให้เชื่อจิตเชื่อธรรมนั้นเถิด เป็นเอกในโลกทั้งสามนี้แน่นอน ถ้าได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติจริง ปฏิบัติถูก ปฏิบัติตน ปฏิบัติชอบ และพิจารณาได้พิจารณาจริง พิจารณาถูก พิจารณาตรง พิจารณาชอบ แน่นอนมรรคผลนั้นคงอยู่แค่เอื้อมนั่นเองค่ะ ทุกในภพชาติภพสำหรับเราต่อจากนี้ไปไม่มีแล้ว มันจบแล้ว การเดินทางในสายทุกข์ของเรามันสิ้นสุดลงแล้ว ในชาตินี้ชีวิตธาตุขันธ์ที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ ก็อยู่เพราะเมตตา สงเคราะห์สัตว์โลก ผู้มีวาสนาร่วมกันเท่านั้น ธาตุขันธ์แตกดับวันไหน วันนั้นก็จบกันหมด ทุกอย่างอยากผล ถูกก็ให้ทำเอา พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ประทานให้เราไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็ให้ลงมือทำด้วยตนเอง ความเกลียดค้าน ไม่เคยทำให้ใครเป็นอริยะ แม้แต่จะทำให้คนนั้นเป็นอริแย่ ก็คือแย่ลงไปเรื่อยๆ หาความดีให้ตนเองไม่ได้นั่นเอง เทวดาแต่เขาบอกว่าไม่ได้ชอบมนุษย์ที่ไกล เขาชอบมนุษย์ที่ศีลธรรมของผู้นั้น ผู้มีศีลธรรมในใจ เทวดาเขาจะเห็นรัศมีในจิตของผู้นั้นเอง จิตผู้มีธรรมนี่แหละ ใจมันจะกว้าง ใจมันจะงามกว่ากายภายนอก เทวดาผู้เขามีใจ จิต ใจธรรม เห็นมนุษย์ผู้นั้นแล้ว เขาก็จะรักก็จะหอม อยากที่จะเข้าใกล้ หลวงปู่ท่านพูดเป็นภาษาอีสานว่า ให้เป็นคนมีวิหารธรรมในใจเฮือนซ่าน การส่องในจิตในใจให้เป็นในพุทธธรรมพระสงฆ์ ใจดวงนี้เอาอันใดใส่เป็นอันนั้น บุญใส่บุญ เอาบาปใส่ใจมันก็เป็นบาป ธรรมศาสตร์ของกิเลสมันบ่เคยส่งเสริมผู้ใดไปในทางที่มันดี มีแต่สิพาเฮาคิดไปในเรื่องที่บ่ดี ให้ใจเจ้าของเศร้าหมอง อดีตผ่านไปแล้วเอามาคิดใจเจ้าของจะเป็นทุกข์ เหตุปัจจุบันเป็นทุกข์ อนาคตมันก็เป็นทุกข์ ให้ปฏิบัติดีเอาในปัจจุบันที่ตนเองมีอยู่ ปฏิบัติในศีลในธรรม แล้วใจเจ้าของสิเป็นสุข สาธุเอาเด้อลูกหลาน สำหรับพระธรรมคำสอนของหลวงปู่ชอบ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังช่องทางของเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ